และนี่คือ Kelme Master 2.0 ชุดพื้น FG ตัวใหม่จากแบรนด์ Kelme เดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปสเปคของเจ้าตัวนี้ให้ฟังกันครับ สีรุ่นนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากแสงเหนือ ยิ่งโดนแสงตอนลงสนามนะครับ สวยมาก ชุด upper ของเขาตัวนี้จะเป็นชุด upper แบบ Flex Touch หนังเทียมแบบพิเศษมีความนุ่มยืดหยุ่นให้ความสัมผัสเหมือนหนังแท้ ชุด upper มีแถบ Ball Control เทคโนโลยี เคลือบสารนาโน Gen 3 เพิ่มแรงเสียดทานให้กับรองเท้า ช่วยให้การยิงบอลจับบอลสัมผัสบอลแม่นยำยิ่งขึ้น ดีไซน์ลิ้นรองเท้าแบบชิ้นเดียวยึดติดกับตัวรองเท้า เนื้อผ้าคุณภาพสูงใส่กระชับมากขึ้น ส่วนชุดพื้น FG ใช้เทคโนโลยี P-Bar X วัสดุเบา ยืดหยุ่น และทนทานมาก ทำจากโพลิเมอร์ชนิดพิเศษ ช่วยให้คุณเปลี่ยนทิศทางวิ่ง speed ได้อย่างมั่นใจ ชุดพื้น FG ยึดเกาะได้ทั้งสนามหญ้าจริง และหญ้าเทียมคุณภาพสูง ส่วนพื้นรองเท้าด้านใน ยังใส่ตัว Pro Cushioning บวกกับแผ่นกันลื่น ช่วย support แรงกระแทกได้อย่างดี ส่วนของด้านกลางเท้าใช้แผ่นไนลอน ยืดหยุ่นและรองรับแรงกระแทกได้ทั้งหน้าเท้าและส้นเท้า พื้นรองเท้าตัวนี้ที่พัฒนาขึ้นมาทำให้น้ำหนักของเขาเบามากกว่าชุดพื้น MG ถึง 30 กรัมเลยทีเดียว ท่านใดกำลังมองหารองเท้าสาย control สเปคจัดเต็ม ราคาจับต้องได้ แนะนำตัวนี้เลยครับ มีให้เลือกทั้งชุดปุ่ม FG และ MG มีไซส์ตั้งแต่ 39 จนถึง 45 ท่านใดสนใจคู่นี้หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักแชทเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ หรือใครอยากให้ผมเปรียบเทียบรุ่นนี้กับรุ่นอื่นๆของ Kelme คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับ